ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้ว ทำไมฝนตกยังไม่หยุดตกเลย ตกทั้งวันเลยเนี่ย ปลูกข้าวโพดไม่ได้ ดูดิ น้ำก็ท่วมเนี่ย ดูดิ น้ำก็ท่วม กระท่อมก็ไม่สูง ฝนตกทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่หยุดตกเลย ดูดิ ดูสภาพที่หนูตอนนี้ดิ มาหัวเราะไม่ไหวเลย มายิ้มไม่ได้แล้วน่ะ ดูดิทุกคน กระท่อมก็ไม่สูงแล้วเลยเนี่ย กระท่อมอะไรเนี่ย ดูดิ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่หยุดตกเลยเนี่ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ตี๋ก็จะพาไปดูของโบราณในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านโกจิโกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ที่บนภูเขานู่นนะครับทุกคน แล้วก็ก่อนจะไปนะครับ ถนนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวถนนให้ด้วยนะครับ ว่ามันอร่อยขนาดไหนครับ Let's go.
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ทุกคน วันนี้พี่ตี๋มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ดูนะครับทุกคน มันทางของถนนบนดอยนะครับ ดูนะครับ เอามา เดี๋ยวจะถ่ายให้ครับ
จัด
ลงไปเลยครับ ดูนะครับทุกคน ถนนบนดอยนะครับ โอ้โห ถ้าใครได้มาแล้วติดใจแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห ทุกคนดูนะครับ ดูนะครับทุกคน ดูนะครับทุกคน ถนนบนดอยนะครับ โอ้ ถ้าใครได้มาแล้วติดใจแน่นอนเลยเนี่ย ว้าว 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 เฮ้ย ดูนะครับทุกคน
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้
ดูทางนะครับทุกคน ดูนะครับ ถนนบนดอยนะครับ ถนนบนดอยนะครับทุกคน โอ้ย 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 คือสองคนนี้ไม่ไหวนะครับทุกคน ไม่ได้นะครับ มันรถเป็นไรวะหนุ่ย มาเสียตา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 น่ะ โอ้ย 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 ไอ้โย
โอ้ เดี๋ยวว่า
โย โยเล่าให้ดูหน่อยดิหนุ่ย
มันต้องโยกอยู่แล้วปะ
อ่ะ โยกให้ดู เออ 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 เจ๋ว เจ๋ว <laughs> สวย สวย โอ้ย โอ้ย เหนื่อยใจ โอ้ย วันนี้ครับทุกคน วันนี้ตี๋มาถึงแล้วนะครับ ที่พี่ตี๋บอกว่าเมื่อกี้มาอยู่ทางนี้ใช่ไหม ฝั่งนู้นใช่ไหม เมื่อกี้พี่ตี๋อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ที่บอกว่าจะไปดูของโบราณน่ะ มันมีอยู่นะครับ ที่โกจิโกลนะ ของโบราณในประวัติศาสตร์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ หิวข้าวมากเลยตอนเนี้ย นะ ดูนะครับ
มันอยู่ที่ไหนครับพี่ตี๋
มาอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ ทางนี้
ทางลงมากเลยครับช่วงนี้ โอ้โห เนี่ยมันอยู่นี่ เนี่ย อยู่ในถ้
ไหนอะ อยู่ในท่านะครับอยู่ในท่านะครับทุกคน
ำนู่นไงนู่นไง
ดูนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ที่เขาเรียกว่าแตงอะไรนะ
ฟักเขียวนะครับ
ฟักเขียวไม่ใช่ไหม
ฟักเขียว
เออฟักเขียวบน
เป็นฟักเขียวแบบก้อนหินนะครับ
ฟักเขียวแบบก็เห็นในไหน
สูงขึ้นไปดิ
ในประวัติศาสตร์นะครับทุกคนของที่หมู่บ้านโกจิโกลนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยครับ
แต่ก่อนมีสองลูกนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มีลูกเดียวแล้วครับ ประวัติศาสตร์นะครับ มันอยู่ที่หมู่บ้านโกจิโกลนะครับทุกคน แล้วก็มันมีอยู่ในท่าด้วยนะเนี่ยข้างในนะท่าด้วยนะเนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ยครับดูนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ
วิวรอบๆมันนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ
ครับผม โอ้โห คันเล่นเอ๊ะ
นี่นะครับ อยู่ในถ้ำ
โอ้โหตื่นเต้นเลยเนี่ย
โอ้โห
คลิปหน้าจะให้พี่ตีนทางคลิปอะไรบอกมาด้วยนะครับทุกคน รัดเดี๋ยวละ